ใครก็อาจจะไม่เหมาะกับหนู
จ้า
เท่าคุณพี่แล้วค่ะ
เนี่ย ปีนี้ก็กระดกกระเดกปีหน้ากูไม่นั่งวีลแชร์แล้ว ไม่ไหว
เอาเลยเอาเลย
ครับ โอ้โหโอ้โห
อะไรวะ
โอ้ก็ดีดิช่วยประหยัดพลังงาน
ทำไมอ่ะ
เจ็บเปรี้ยว
เฮ้ยไม่ใช่ขาไหม
มึงนี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว
ขอแรงเนี่ย
มึงโอ้โห
เรียกกูทำไมเนี่ย
ช่วยกันหน่อยไหม
ไม่เอา
เอาไม่เอายังไงแล้วมากันวันนี้แล้ว
มึงก็ไปจีบเขาเลย
เดี๋ยวจีบแต่ขอแรงหน่อยคือแบบยังไงอะไอ้กูเนี่ยรูปร่างดีนะ
ใครบอก
เออ
กูก็สันนิษฐานของกูเอง
อ๋อ
แต่เสียงไม่ดี
แล้วทำไมอ่ะ
ขอแรงหน่อยเดี๋ยวผมจะลิปซิงค์อ้าปากพงาบพงาบ
เออ
แล้วคุณก็เอาเสียงออกไป
อ๋อกูช่วยร้องเพลงให้
จะร้องเพลงจีบกับเขา
อ๋อมีปัญหาได้เลยเอาแนวไหนอะแนวไหน
ซึ้งๆนี่
มึงซึ้งเหรอน้ำตาไหลเลยแบบซึ้งจัดอะ
ร้องฟังแล้วน้ำตาไหลหนุ่มสาวอ่ะ
ได้ได้ได้ เออได้ได้ได้เออเออ
ฟังเพลงนะครับ
พี่จะร้องเพลงเหรอคะ
พี่จะร้องเพลง
อุ้ยต้องร้องเพราะแน่เลย
เป็นปกติธรรมดาเดี๋ยวพี่ไม่ธรรมดานะ
หล่อด้วย ยังไงคะ
ไปผ่านมาหลายเวทีแล้ว
อุ้ยจริงหรือเปล่าผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ผ่านเวทีลำตัดเวทีเพลงอีแซว
คนละอย่างคนละอย่างกัน
มันคนละเวทีนะคะพี่
ครับเดี๋ยวฟังเพลงนะครับ
ได้ค่ะ
เห็นร่างการดา น้ำตาฉันหล่น
เพลงกี้
แววตาพราพร่ามืดมน น้ำตามันหล่น เออไหล
เพลงแปลกๆว่ะ
เตี้ยจากไปแล้วทิ้งยาวเศร้าอะไร
อุ้ยโอ้โห
ทำไมเพลงพี่มันหนูจะน้องประหวานยังไงก็ไม่รู้
มันจากไปไหนแล้วไอ้เฮียนี่เขาก็อยู่เนี่ย
บอกให้มึงซึ้งไง
ไม่ใช่มันซึ้งนี่มันตายแล้ว
ก็บอกเอาซึ้งๆนี่ไม่ซึ้งอีกเหรอ
คนละอย่างคนละอย่าง
เอาเพลงสายันดีเพลงเขาร้องกันนะ
ร้องไง
จะให้ถั่วและหรือว่าข้าวโพด
ไม่ใช่ จะให้หัวเราะหรือว่าร้องไห้ วันนี้ก็ไม่ได้มันเศร้า
ไม่
เอาเพลงกูดีกว่าเออเดี๋ยว
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ยอดรักยอดรัก
ยอดรัก
โอ้
อุ้ย คนลุก
เฮ้ย โอ้ยใจจะขาด มึงทำไมอมลึกจังเอ้า มึงอมตื้นๆหน่อยสิมึงอมมิดเกินนะ ไอ้ห่าเดี๋ยวก็อ้วก
จะให้กูทำยังไงอ่ะ
อมนิดเดียวพอ
แบบไหน
อมนิดเดียวอย่าไปยาวมากเอาอมไปปลาย
หมายถึงอะไรเนี่ย
อมเนี่ยร้องเพลง
อ๋อโอมโอมโอมไม่ใช่โอม
ได้เอานิดเดียวนะ
นิดเดียวพอ
อม
โอ้ยนี่จะตะคุบไม่ทันเลยกูอะ
เอาใจยากเรื่องจะเอาไงแน่
กลางๆเนี่ย
โอ้
มีเสียงดี
จะเป่าคาถามหา
แน่
รวย โดนหัวใจคนสวย ให้ มาลง
แฟนในอนาคต
เสน่ ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
เขาจีบหนู
ทั้งนางเอกลิเก
ลากเสียง
ทั้งแม่ค้าหาบเล
สุดค่ะ
่ ทั้งที่อยู่โรง
อะไร เป็นไร
ไว้
บอก
ขอให้โอ้โห
กินน้ำไหม
มึงนี่
ไปไหน
กำลังไปได้ดิ